นะก็ ขอเจริญพรนะ ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะนั่งตามสบายนะ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็เดี๋ยวฟัง บรรยายธรรมะกัน นะ ตัวครูบาก็จะได้นะทำหน้าที่ นี่คือการบอกกล่าวความจริง นะสำหรับผู้ที่สนใจนะ สนใจอยากรู้ในคำสอน นะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรง ค้นพบ นะทรงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แล้วก็นำมาบอกมากล่าวเนี่ย นะผู้ที่ให้ความสำคัญผู้ที่ให้ความสนใจ นะก็จะตั้งใจฟังตั้งใจศึกษาว่าเนาะ นะมันจริงบ่ ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ทรงเห็น นะเห็นภพเห็นชาติ เห็นกรรมเห็นวิบากต่างๆนะสิ่งที่พวกเราได้ ประสบพบเจอหรือว่าได้รับมาเนี่ย นะมันมาจากอีหยัง นะผู้ที่นะสนใจก็จะตั้งใจศึกษา นะส่วนคนที่บ่สนใจ นะเขาบ่ต้องการค้นหา นะเรื่องภพเรื่องชาติเรื่องกรรมเรื่องวิบากเนี่ยมันมาจากหยัง นะเขาต้องการใช้ชีวิตแบบอยู่ไปวันๆน่ะ นะ เหมือนกับเกลียวคลื่นเหมือนกับคลื่นน้ำอะ เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลง เหมือนกับชีวิตของพวกเราเนี่ยแหละ นะ เดี๋ยวก็มีความสุขเดี๋ยวก็มีความทุกข์เดี๋ยวก็เฉยๆถือกระตุ้นนะ บ่เคยสงบนิ่ง นะเหมือนกับแม่น้ำในทะเลนะ แม่น้ำในทะเลเนี่ยถ้ามองจากที่ไกลเนี่ย นะมองจากบนฟ้าหรือมองจาก นะที่สูงเนี่ยจะเห็นว่าแม่น้ำเนี่ยมันนิ่ง มันนิ่งมันเงียบมันสงบ นะแต่เมื่อเราเข้าไปมองไกลๆเนี่ย นะเราจะเห็นเลยว่าแม่น้ำในกลางมหาสมุทรอันกว้างใหญ่เนี่ยหรือว่าในทะเลเนี่ย มันบ่เคยนิ่งนะ มันไหลมันกระทบอยู่ตลอดเวลา มันถือลมกระทบมันก็กลายเป็นเกลียวคลื่นซัด เข้าหาฝั่ง นะ กิเลสนี่ก็เหมือนกัน กิเลสที่อยู่ในจิตใจของพวกเรานี่ก็เหมือนกันกระทบอยู่ตลอดเวลา นะผู้ที่ต้องการให้ กิเลสมันเบิดไปนะก็พยายามทำจิตให้มันสงบ นะพยายามหาสิ่งที่มันมากระทบนี่ ที่มันทำให้จิตกระเพื่อมที่ทำให้จิตลุ่มหลงนี่มันมาจากอีหยังกัน นะความโกรธเป็นจั่งใด นะสิ่งที่มากระทบแล้วเกิดกลายเป็นความโกรธเนี่ย มาได้จั่งใด ความโลภ นะมากระทบแล้วมันเป็นจั่งใดความโลภเนี่ย ความหลงบ่เนี่ย มันเป็นจั่งใดมันคือหลง ไอ้ตรงนี้แหละนะมันเป็นสิ่งที่กระตุ้นจิตเนี่ย นะบ่ให้พบเจอกับความสงบ นะส่วนคนที่มาฝึกตัดนะความโลภความโกรธความหลง นะโดยการอุเบกขาเนี่ย นะโยมรู้จักคำว่าอุเบกขาบ่วางเฉย บ่เอานะบ่อยาก นะบ่อยากได้อยากดี บ่อยากมีอยากเป็นอีหยังบนโลกนี้ละ นะ อยู่เหมือนกับก้อนหินอยู่กับเหมือนกับท่อนไม้เนี่ย นะเพียงแค่ตัดความอยากตัดความบ่เอาออกไป นะตัดกิเลสตัณหาโลภะต่างๆออกไป นะความสงบนะความสุขก็เกิดขึ้น เหมือนกับการนั่งสมาธินั่นแหละ นะถ้าคนใดเนี่ยมีความอยากหน่อย นะมีความปรารถนาน้อย นะบ่ลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติ นะบ่ยึดมั่นในรูปร่างกายเนี่ย เมื่อบ่มีความอยากบ่มีความยึดในตรงนี้นี่ จิตนี่มันจะสงบง่ายนะเหมือนกับนั่งสมาธินี่แหละ สังเกตดูว่าเป็นหยัง พวกเราจึงนั่งสมาธิบ่ได้กัน บางคนเนี่ยนั่งหลับตาบ่ได้นะ นั่งหลับตาได้เนี่ยบ่เกิน5 นาทีอ่ะ มันบ่เป็นแต่อยู่มันเป็นอึดอัดมันเป็นหงุดหงิดมันเป็นฟุ้งซ่านรำคาญจังใดบ่รู้อ่ะ นี่ ผลงานก็คือจากอาการของจิตที่มันวิ่งนะวิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะ มันเป็นหยังคือวิ่งมันวิ่งเพราะ นะกามคุณทั้งห้า นะมีความโลภ มีความโกรธความหลงเนี่ยแหละ ไปกระตุ้นจิตนะโดยอาศัย ความจำโดยอาศัยความคิดนี่แหละ มันจึงทำให้จิตเนี่ย บ่สงบ แต่ถ้าเกิดว่า นะพวกเฮามาละความโลภความโกรธความหลงออกละ การละบ่ไปคิดถึงมันนะ เหมือนกับ เวลาเราโกรธเราเกลียดใครสักคนใดคนหนึ่งเนี่ย วิธีการข่าวความโกรธความเกลียด นะที่อยู่กับบุคคลคนนั้นเนี่ย นะคือหนึ่งอ่ะบ่ต้องไปสนใจ ไปสนใจอย่างอื่นเช่น นะสนใจอยู่เสียงเทศน์เสียงธรรม หรือว่าสนใจในการอ่านตำราเนี่ย เมื่อเราไปสนใจอย่างอื่นนะ มันก็ว่างสิ่งหนึ่งแล้วมันก็ไปหยิบเอาสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้ว นะแต่ถ้าเกิดว่า พวกเราบ่ยอมปล่อยยอมว่างล่ะนะบ่ว่างสิ่งนี้ล่ะ นะมันก็ทุกข์อยู่นั่นแหละนะภาพ ของคนที่เราเกลียดนี่ก็จะผุดขึ้นมาโอ้เป็นหยังเขาคือเป็นจังซั่นจังซี่ นะคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆก็จะบ่มีที่สิ้นสุด นั่นคือการนะ แตกยอดนะ ออกดอกออกผลของกิเลสตัณหา นะ วิธีแก้นะมันก็บ่ยากเหมือนที่ครูบาพูดนะ มันก็โยมคันโยมมีเวลาไปคิดถึงคนอื่นไปคิดถึงสัตว์โยมเอาเวลามาดูลมหายใจเนี่ยเอา มันก็ความตายเนี่ย นะนึกถึงภาพเจ้าของตายได้บ่ นะนึกถึงภาพเจ้าของตายมันออก มันนึกถึงภาพกันมาปุ๊บนี่มันอยากปล่อยอยากวางทั้งเบิดนะ ดิ้นไปเพื่อหยังสร้างไว้เพื่อหยัง ถูกหลอกนะเนี่ยรู้ตัวบ่เนี่ยว่ากำลังถูกหลอก กิเลสมันหลอก มันหลอกเหมือนกับจะได้มันหลอกให้เฮาสร้างนะต้องเหน็ดต้องเหนื่อย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์เปรียบเทียบให้ฟังเลยนะ มันเปรียบเสมือนกับการกลิ้งก้อนหินอันหนัก นะขึ้นไปบนภูเขาอันว่างเปล่า นะยิ่งกลิ้งขึ้นไปก็ยิ่งหนักยิ่งเหนื่อย นะแล้วก็ปล่อยมันลงมา แล้วก็กลิ้งขึ้นไปไม่อยู่นั่นนะ เหมือนกับชีวิตของโยมนี่แหละ ต้องลำบากต้องลงบนต้องเหน็ดต้องเหนื่อย นะต้อง มีความทุกข์อยู่ตลอดเวลาในการหา กำลังทรัพย์ ต่อให้สะสมทรัพย์สมบัติได้แก้วแหวนเงินทองมากอง ตั้งมากมาย แต่เมื่อมัจจุราชคือความตายเข้ามาถึงเนี่ย มันก็ว่างเปล่ามันก็สูญเปล่า ทรัพย์สมบัติที่ตัวเองดิ้นรนสะสม หาไว้ต่างๆเนี่ยติดตามตัวบ่ได้ นำซ้ำ ยังเป็นบ่อเกิดนะของความทุกข์ ยังเป็น ชนวนให้ของความห่วงหาอะไรอาวรณ์ยังเป็นชนวนของความยึด ยังบ่อยากจากนะบัดนี้ หามาไว้แล้วบ่อยากจากบ่อยากให้มันเสีย ยิ่ง ยึดมาก ก็ยิ่งทุกข์มาก ในตรงนี้แหละองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงค้นเห็นแล้วว่ามันเป็น รากเป็นชนวนเป็นบ่อเกิดของภพของชาติ พระองค์ก็ชี้โทษว่ามันบ่ได้อีหยังนะ นี่คันมีปัจจัยสี่ก็ใส่ไป ทำไปตามหน้าที่แต่อย่ายึด นะพระองค์บ่แม่นว่าบ่ห้ามว่าเอ้ยห้ามใช้เงินห้ามใช้ทองนะพระองค์ก็บ่ได้ห้ามนะ เหมือนกับท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนางวิสาขามหาอุบาสิกามื้อนี่ ท่านก็เป็นเศรษฐีใหญ่ ท่านก็บริจาคทรัพย์เป็นอันมาก นะเศรษฐี ท่านอนาถาท่านก็ทำการค้าขายหาเงินหาทองเหมือนกัน แต่พระองค์ก็สอนท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีอยู่ตลอดเวลาว่า มันบ่แม่นของเรานะ แล้วท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี่ท่านก็เข้าใจว่า ทรัพย์สมบัตินี่มันเป็นของนอกกาย มันบ่สามารถติดตามตัวไปได้ การที่จะเอาทรัพย์สมบัติที่เป็นเรื่องภายนอกนี่ นะติดตามตัวไปได้เนี่ย มันจะต้องแปลงทรัพย์ คือมันจะต้องแปลงนะแปลงจากทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายใน นั่นก็คือแปลงเป็นตัวบุญตัวกุศล นะเพราะไอ้ตรงนี้แหละมันจะติดตามตัวเราไปได้ ถึงสัมปรายภพ เหตุจังไดทรัพย์สมบัติตรงนี้มันจะติดตามตัวเราไปได้ อ้าวท่านก็บอกว่าเอาแปลงยังไงเอาแปลงมาทำความดีนะมีการจาคะมีการสละ มีการถวายทาน เนี่ยเมื่อแปลงเป็นสิ่งนี้เราเนี่ยนะแปลงเป็นสิ่งที่สามารถติดตามตัวไปได้เนี่ย เมื่อไปเกิดในสถานที่ใดมันก็ติดตามตัวเราไปได้เห็นบ่ ตำราท่านจึงได้บอกไว้ว่าเนี่ย ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีเนี่ยให้ทานจนเบิดให้ทานจนยากจนถึงขนาดนั้นก็ยังบ่หยุดให้ทาน เพราะท่านเชื่ออยู่เสมอว่าผลของทานน่ะ ผลของการจาคะเนี่ย มันบ่ได้ไปไส มันก็ติดตามตัวท่านนั่นแหละบ่ว่าท่านจะไปเกิดในสถานที่ใด ตราบใดที่ยังบ่เข้าพระนิพพานเนี่ย ทรัพย์สมบัตินั่นเงินที่ท่านถวายไปข้าวของข้าวปลาอาหารบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่อยู่เสนาอาสนะต่างๆที่ท่านสร้างถวายเนี่ย มันก็จะติดตามตัวท่านเหล่านั้นเนี่ยไป นะ ไปบ่มีที่สิ้นสุด เห็นบ่จนกว่าเพิ่นจะเข้านิพพานเพิ่นแหละ นี่คือคนฉลาด ที่นี่ก็ มาดู เนี่ยมาดูพวกเราเนี่ย ฟังธรรมะพุทธเจ้า นะมีความเข้าใจ นะในกองของกิเลสมากเพียงใด นะยิ่งคนได้เห็นกิเลส นะ ของตนเอง นะเห็นกิเลสเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันบ่มีกิเลสนะเนี่ย นั่งอยู่ในศาลาเนี่ยมีไผไปยั่วไปโกรธก็โกรธนะ ยั่วให้หลงก็หลงนะยั่วให้ด่าก็ด่านะ ไอ้ตรงนี้แหละ นะอย่าไปคิดว่ามันเบิดมันนิ่งนะเนี่ยนั่งในศาลาเนี่ยโยมอย่าคิดว่าโอ้ยฉันบ่มีความโกรธนะ มีแต่มันอยู่ทางในเนี่ย มันบ่ทันแสดงอาการ แต่ลองมาซี้หน้าด่านะเอาด่ากันปุ๊บก็โกรธขึ้นตอนนั้นแหละเอาความโกรธมาจากไหนนะ เอาความโกรธมันก็มาจากภายในเนี่ยมาจาก ในจิตใจของเราเนี่ย นะแต่คนส่วนมากบ่เห็นตัวมัน เมื่อบ่เห็นตัวกิเลสที่เรียกว่าความโกรธความเกลียดเนี่ย ก็เลยหลงคิดว่า ตัวเองเนี่ย นะบ่มีกิเลสนะ บ่มีเชื้อว่าไงนะ นั่นแหละมันบดมันบังไว้ นะ เชื้อมันจะเกิดขึ้นมาเพราะมันอาศัยผัสสะ ผัสสะทางตาผัสสะทางเสียงทางจมูกทางกลิ่นต่างๆเนี่ย มันมากระทบนะแล้วก็เกิดเป็น อารมณ์ต่างๆขึ้นมา นะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์รู้แล้วว่านี่แหละ ผัสสะนี่แหละเมื่อมีผัสสะมีการกระทบเมื่อมีผัสสะ มันก็เกิดเป็นเวทนาคือความรู้สึกอารมณ์ต่างๆขึ้นมา นะเหมือนกับโยมเนี่ยถ้าเป็นโยมผู้ชายนะ มองเห็นรูปผู้หญิงสวยๆนะเหมือนกับพวกดาราเนี่ย เขาเดินผ่านมาเนาะนะตากระทบนะ ตาเห็นกับรูปแล้ว เกิดผัสสะเขาเรียกว่าผัสสะคือการกระทบ ตาเห็นรูปผู้หญิงงามๆเนี่ยเกิดเป็นความรักแล้ว ไอ้ความรักนั่นแหละ เขาเรียกว่าเป็นเวทนาขึ้นมาแล้ว ที่นี่ นะ เมื่อไอ้ตรงนี้แหละมันมีผัสสะมันมีการกระทบอยู่ตลอดเวลาเนี่ย พระองค์ว่าเฮ็ดจังใดเฮาจะรู้ว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นบ่อเกิดของทุกข์นะ พระองค์ก็บอกว่าตั้งสติ สังเกตนะถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือสังเกต ถ้าแปลเป็นภาษาอีสานก็คือซ้อมเบิงจอบเบิงก็ได้ ถ้าแปลเป็นภาษาบาลีก็คือสติ เห็นบ่อันเดียวกันนะสังเกตเนี่ย สังเกตเบิงจ้องเบิง นะซ้อมเบิงผัสสะของตัวเองเนี่ย เวลาเกิด การกระทบกันนะปุ๊บไผเป็นคนใด โยมมองเห็นว่าโอ้ยผู้หญิงสวยๆนะดาราสวยๆหนุ่มหล่อๆนะเขามากระทบโอ้ฉันรักเขา ไผรัก เคยถามตัวเองว่าไผรักเล่ารัก เล่าอยู่ตรงใดอ่ะ นั่งแยกเบิ่งดูนี่ เมื่อโยมแยกเบิ่งเนี่ยโยมจะเห็นแล้วโอ้มันมีแต่ความคิดมีแต่การปรุงแต่งขึ้นมา สีมาใส่ร่างกาย ร่างกายเนี่ย เขาบ่ได้รู้เรื่องถึงความรักความโกรธความเกลียดอีหยังเลยนะ ถ้าสีมาตรงใจใจอยู่ตรงไหนล่ะใจอยู่ตรงความรู้สึกหรือ บ่แม่นนะหรือว่าใจอยู่ตรงความคิด ก็บ่แม่นอีก นั่นแหละ คำตอบมันก็คืออยู่แล้วว่า มันบ่ได้มีอีหยังมันบ่ได้มีคนมีสัตว์ มันมีแต่ความหลงเฉยๆโยมหลงในผัสสะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เห็นว่านี่แหละเป็นสมุทัยนี่แหละเป็นเหตุ นะที่เราเรียกว่ากิเลสตัณหาราคะต่างๆเป็นสมุทัยเป็นเหตุ เป็นบ่อเกิดของภพของชาติ แล้ว วิธีในการแก้ก็เหมือนนั่นแหละ วางมันลงเห็นแล้วก็เฉยๆไว้ เหมือนกับท่านสอนพระพาหิยะนะ พระพาหิยะนี่เป็นพระอรหันต์นะโยมแม่นะ บ่ได้ใส่บาตรบ่ได้ใส่พก ในขณะที่พระเจ้าออกเดินบิณฑบาตเนี่ย พระพาหิยะนี่เสื้อผ้าบ่ใส่นะไปนั่งนบมือย่อๆอยู่ข้างถนน นะแล้วก็ขอฟังธรรม นะขอฟังธรรม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าโอ้ย ชีวิตของข้าพเจ้าบ่รู้จะตายวันหรือว่าตายพรุ่งบ่รู้ความตายสิมาถึงตอนใด ขอฟังธรรมแน่ นะพระพุทธเจ้าก็ตรัสหาว่าพาหิยะ ตอนนี้มันบ่แม่นเวลาฟังธรรม ตอนนี้มันเป็นเวลาบิณฑบาต นะเที่ยวแสวงหาอาหารเพื่อเลี้ยงธาตุขันธ์ นะเธอจงรอก่อน พาหิยะกับอ้อนวอนอยู่หั่นล่ะตั้ง3เทื่อ พระองค์ก็เลยโอ๊ยเอ้า ข้าสันก็แสดงธรรมย่อๆให้ฟังกันแล้วกัน พระองค์ก็ตรวจดูว่าธรรมะแบบใดนะมันเหมาะกับพระพาหิยะ นะที่ตัดออกไปแล้วพูดออกไปแล้วเนี่ย พระพาหิยะจะเข้าใจทันทีเลย อ้าวข้าสันก็ฟังดีๆเขาจะแสดงธรรมย่อๆให้ฟัง คนที่เกิดตั้งใจฟังเดินทางมาตั้งหลายโยชน์ร้อยโยชน์เนี่ย ได้ยินฟังธรรมะเดี๋ยวโอ้มันเกิดความปลาบปลื้มปิติยินดี นะพาหิยะเห็นหยังสักแต่ว่าเห็นรู้สักแต่ว่ารู้ เพียงแค่นั้นแหละ นะบ่ได้เกี่ยวกับการสมาทานศีลบ่ได้เกี่ยวกับการไหว้พระอีหยังบ่นะ เพิ่นตรัสรู้ในตรงนั้นแหละนะเพื่อบรรลุตรงนั้นแหละเป็นพระอรหันต์ทันทีเลยทูลขอบวช กิเลส ในใจ ที่มีความโลภความหลงเนี่ย นะ บ่เอาแล้ว อยากจะบวชแล้ว เห็นบ่ นี่แหละเป็นอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยท่าน จึงพูดอยู่บ่อยๆว่าเนี่ย นะคนที่เขาออกบวชในพระศาสนาเนี่ย ส่วนมากแล้วเนี่ย เขาบรรลุตั้งแต่ตอนเป็นโยมนะเนี่ยเป็นโยมก็ยังโยมนี่แหละเขาฟังธรรมะเขาเข้าใจนะ เหมือนกับการให้ทานการจาคะการสละออกเนี่ยเขาเข้าใจนะ เมื่อเข้าใจแล้วเขาก็บรรลุเมื่อบรรลุแล้วเขาก็ทูลขอบวชบางคนเป็นพระโสดาบันพระสกทาคาพระอนาคาบางคนเป็นพระอรหันต์เหมือนกับท่านพระพาหิยะเนี่ย เป็นพระอรหันต์แล้วก็ว่าอยากบวช พระองค์ก็ว่าไปหาเสื้อไปหาผ้ามาใส่ซะก่อน ครับว่าซั่นมันสิไป ทับกันกับพวกเดรัจฉีพวกชีเปลือยที่มันบ่ใส่เสื้อผ้า เพราะตอนนั้นพระพาหิยะเนี่ย บ่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยนะโยมนะเอาแต่สาลายพันกายเอาใบไม้พันกายห่อนิดๆน้อยๆไว้ นะที่นี่ นะ ไปหาผ้ากระถือกรรมเก่าเนี่ยมันตามบีบคั้นเห็นบ่ถืองัวเม็ดอ่อนขวิดตาย อยู่ข้างถนนนั่นแหละข้างกองขยะนั่นแหละ นี่ ที่นี่โยมเบิ่งอรรถคนที่มีทั้งบุญแล้วก็มีทั้งบาปกรรมเนี่ย มันตามบีบคั้นเพิ่นก็เล่าให้เป็นประวัติให้ฟัง นี่ เล่าเป็นประวัติให้ฟังว่านี่มันเป็นจังได นี่โยมเบิ่งวิบากกรรมของโยมบัดนี้ นะโยมอย่าไปคิดว่า ในชีวิตของโยมเนี่ยมันจะมีแต่ความสุขเสมอไปผู้ใดเห็นอย่างสั่นอยู่ว่า ชีวิตนี่เต็มไปด้วยความสุขเต็มไปด้วยอารมณ์ของความพอใจนะผู้นั้นน่ะเป็นคนมืดบอด เป็นคนที่หลงอย่างหนักเลย นะมองเห็นว่าชีวิตนี่โลกนี่เต็มไปด้วยความสุขนี่มันบ่แม่นโยม ชีวิตนี่โลกนี่นี่มันบ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ พระพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสบอกว่า โลกนี้เต็มไปด้วยทุกข์ โยมดูดีๆเอาแม้กระทั่งพระก็ยังมีทุกข์ นะทุกข์ที่เข้ามาหลายรูปแบบทุกข์ทางกายทุกข์ทางใจทุกข์ในการ สังขาร มันมีแต่ทุกข์นะ มันบ่ได้มีสุขนะ ไอ้คนที่เห็นว่ามันสุขมันสุขนะต้องการแต่ความสุขบ่อยากได้ความทุกข์นะโอ้ทำไมท่านคุณจะเก่งเกินพระพุทธเจ้าอะฮะ ขนาดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโยมรู้หรือไม่ ตอนที่พระองค์เนี่ยทรงปลงมาจนพระชนมายุสังขารเนี่ย แล้ว พระองค์นี่พระชนมายุจะเข้า80แล้ว นะพระองค์แก่แล้วนี่ โรคต่างๆนี่เกิดขึ้นกับพระองค์นะพระองค์ทรงบังโคลนเป็นเลือดพุ่นนะ ถ่ายเป็นเลือดฮากเป็นเลือดพุ่นนะโยมรู้หรือไม่ ขนาดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ยังมีความทุกข์นะ จนพระองค์เบื่อหน่ายในร่างกายธาตุขันธ์นี่ละ จนพระองค์จะต้องนะดับขันธ์ ขันบ่ดับบ่ได้มันทุกข์ มันแก่มันชราแล้วมันต้องดับ ภายนอกพระองค์บ่แก่นะโยมนะเนี่ยมองมาอย่างพระองค์ยังเหมือนกับ ตอนที่พระองค์ยังเป็นหนุ่มๆอยู่นะแต่อายุของพระองค์ทางในเนี่ยมันมากแล้ว อ้างอิงมาจากตอนที่ พระอานนท์ถวายผ้าเนี่ยมียอดโยมเขาเอาผ้ามาถวายเนี่ย ผ้าสองผืนถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผืนหนึ่งถวายพระอานนท์ผืนหนึ่งพระอานนท์เลยถวายผ้านั่นแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงนมห่มผ้าสองผืนเนี่ยงามว่าซั่น รูปงามครับเปล่งพระรัศมีออก ถึงขนาดนั้นแหละ แต่ที่เนี่ย โยมลองมองดูนะ ตัวโยมเหมือนกัน เมื่อโยมนะ เขามา ศึกษามาดูนะรูปร่างกายของโยมเนี่ย โยมจะเห็นปรากฏชัดเลยว่า ธรรมะเนี่ยมันเกิดขึ้นกับร่างกายของโยมแล้ว นะ มันคือขายดีแต่โทรศัพท์นี่ เดี๋ยวผู้นั้นดังผู้นี้ดัง เอา ที่นี่กำหันมา ดูธาตุขันธ์ของตนเอง บุญกุศลความฉลาดเนี่ยเกิดขึ้นหรือยังปัญญาเกิดขึ้นหรือยัง มีความเห็นถูกหรือยัง ดูตัวเองนะอย่าไปดูคนอื่นนะ ถามเจ้าของนะตายแล้วไปใส่เอา อย่าไปถามพ่อถามแม่นะ บางคนนะตายแล้วไปตามวิบากกรรมคันว่าตายแล้วไปตามวิบากกรรม ดูผลงานของตนเองคันว่าตายแล้ววิบากกรรมเนี่ยไปตามวิบากกรรมเนี่ย ตัวเองซ้ำกรรมอีหยังไว้ บางคนนะวัดบ่เข้า บาตรก็บ่ใส่ผ้าก็บ่กราบ สวดมนต์ก็บ่สวดกินแต่เหล้าเที่ยวกลางคืน อ้าวรู้หรือไม่ว่าคำว่าตายแล้วไปตามวิบากกรรม รู้หรือไม่กรรมที่ว่าเกิดจากการกระทำเช่นนั้นเนี่ย มันจะนำมาซึ่งนรก ซึ่งความเสื่อม รู้ เพิ่นก็เทศเรื่อง เรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา เพิ่นสอนอยู่ตลอดว่าการล่วงละเมิดศีลห้าการดื่มสุราเมรัยการเที่ยวกลางคืนเนี่ยการฆ่าสัตว์ทำปาณาติบาตเนี่ย ทำลงไปแล้วต้องตกสู่นรกตกสู่อบายภูมิ อยากรู้ว่านรกมันร้อนเพียงใดให้โยมดังไฟกองใหญ่ๆขึ้นให้โยมเดมือเข้าไปในกองไฟนั้น นรกร้อนยิ่งกว่านั้นอีก จำไว้โลดคนเปรียบเทียบให้ฟังเลยนะ นรกเนี่ยไฟนรกเนี่ยโยมนะมันสามารถละลายก้อนหิน สิลูกใหญ่เพียงใดก็ตามโยนเข้าไปใส่ไฟนรกนี่มันละลายทันทีโลด โยมลองดังไฟก่อใหญ่แล้วโยนก้อนหินเข้าไปในกองไฟดูสิโยมคิดว่าอันก้อนหินมันสิละลายบ่ บ่ละลาย เนี่ยคันอยากให้มันละลายก็พุ่นแล้วโยนเขาลาวาพุ่นแล้ว เนี่ยมันค่อยสิละลายก้อนหินนะ อันนี้เหมือนกันไฟนรกนี่ร้อนเพียงนั้นแหละ นะคิดเบิ่งเอาโลด แล้วที่นี่เบิ่งกรรมด้วยความหลงบัดนี้ นะบางคนนะเอาหลงในบุตรภรรยาคนอื่นเขา ไปคบสู้จู้ใจเป็นเลยผิดลูกผิดเมียเขาอื่นเขา แลกกับความสุข ที่ได้เสพกามคุณเพียงแค่นิดหน่อย แลกกับตัวเองต้องไปตกนรกเนี่ย มันคุ้มกันบ่ คุ้มอยู่บ่โยมมา ไอ้คนหลงมันก็ว่าคุ้มแล้วโอ้ย ไอ้ยอมตาย นะยอมทำบาปกรรมแต่บ่ยอมอดนะยอมผิดลูกผิดเมียคนอื่นเขา ยอมตกนรก นะแต่บ่ยอมอันนี้ นะเห็นบ่ ดีกว่าบ่ได้บางคนเนี่ยมันมีแต่ความหลงนะ ไอ้คนฉลาดเนี่ยโอ้ยห้ามใจเจ้าของเนี่ย ทำลายความเห็นผิดโอ้ย นะคันอยากได้ลูกได้เมียก็ไปหาเอาคนที่เขาบ่ทันมีคู่ นะคนที่เขา นะยังว่างอยู่ บ่มีเจ้าของที่ไปหาเอาจังซี่มันก็บ่เป็นหยัง เห็นบ่ นี่มันขึ้นอยู่กับใจนะคันเฮาควบคุมความอยากควบคุมใจเจ้าของได้นะ ดีเบิดโยม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์จึงสอนให้ฝึกจิต ให้ควบคุมจิตตัวเองให้มันได้ คนใดควบคุมจิตเห็นจิตตัวเองเนี่ย คนนั้นก็มีโอกาสที่จะพ้นทุกข์ เหมือนกับทุกข์เนี่ยมันบ่ได้มาจากคนอื่นนะมันมาจากเรานี่สร้างกันมา มันสร้างกันมาจากความคิดมันสร้างกันมาจากความจำเนี่ย เอาลองบ่คิดลองบ่จำติล่ะ อยู่เหมือนกับปลาทองเนี่ย รู้จักปลาทองอยู่บ่ เขาว่าปลาทองมันสมองสั่น ทิ่มอาหารให้กินมันก็นึกว่ามัน บ่ทันกินมันก็กินอยู่เรื่อยๆกินจนท้องแตกตายปลาทองน่ะ ทิ่มลงมาได้ก็กินวันนั้นทิ่มลงมาได้ก็กินวันนั้น กินเอาไปเอามาเขาว่ามันความจำสั่นว่าซั่นมันนึกว่ามันบ่ทันกินข้าว มันก็กินเข้าไปกินเข้าไปสุดท้ายมันก็ตาย นี่อันนี้ก็เหมือนกันโยมลองบ่นึกบ่คิดเด้ออยู่แบบปลาท้องเนี่ยเอา บ่สนใจคนอื่นน่ะไผเว้าเอียงมาก็ถิ่มลืมแล้ว ออกจากศาลาไปนี่ก็ลืมแล้ว ผู้นั้นด่าเราโอ้ลืมแล้วบ่สนใจ จิตจะเป็นจังไดจิตก็อยู่แบบ สงบสงบอ่ะ อันนี้เหมือนกันแหละเวลาโยมเจอผัสสะเรื่องเล่าในอดีตเรื่องเล่าเนี่ยอย่าไปสนใจเบื้องปัจจุบันเนี่ย หลวงพ่อย้ำอยู่เสมอว่าโอ๊ยขอแค่เพียงมีข้าวกิน มีที่อยู่อาศัยเนี่ยพอฝนไม่หยอดใส่ลูกกระตาเนี่ยเอาละพอละในชีวิตกดคันบาทใบ อยู่ได้ไหม โยมนี่อยู่ได้บ่กดคันบาทใบเนี่ยอยู่บ่ได้ มันเป็นหยังก็อยู่บ่ได้อ๋อมันกิเลสความโลภมันหลายมันโตใหญ่มันบังคับอยู่ตลอดเวลาไปไปไป สิมากดขั้นบาทใบอย่างนี้ไปหาเงินหาท่อมากองท่อภูเขา พอกองท่อภูเขาแล้วมันก็จะบอกว่าโอ้นี่แหละนี่แหละคือความสุข ต้องเดินทางไกลนะบางคนนะโยมนะ บ่ทันได้ใส่เงินซ้ำรถมาต่ำตายก่อน นะขี่รถไปอยู่ดีๆนะ เขาแซงมาแซงบ่บวกกันนะตายจ้อยบ่ทันได้ใส่หอนเงินซ้ำ นี่เห็นบ่ เจ้าครูบาว่าเนี่ยโอ้ยอย่าประมาทนะนี่ คนในประมาทเนี่ยบ่ได้คิดว่าจะได้ใส่เงินใส่ทองอหย่างนะตายก่อนนะ นี่ให้พิจารณาเบิ่งเอา มีข้าวกินแล้วก็เบิ่งปัจจุบันเนี่ย คันรู้ตัวเองว่าแก่แล้วดึงซ่องเบิ่งกระจกจับเบิ่งเนี่ยหนังกอง คันแก่แล้วหยุด ปล่อยวาง คันโยมบ่หยุดนะโยมก็เบิ่งรถกิเลสมันจะใส่งานโยมเนี่ยฮอดมือโยมไปบ่ได้พุ่นละ ฮอดมือโยมโยมนึกภาพเจ้าของเด้อ คลานออกจากเตียงพุ่นละค่อยสิหยุดติ รุ่นเป็นอัมพาตนอนอยู่บนเตียงพุ่นละ บางคนเนี่ย นอนเป็นอัมพาตอยู่บนเตียงเนี่ย ยังบ่ยอมหยุดนะยังอยากยังไปสั่งการเขาอยู่นะ มีคนแก่บางคนนะ ทำธุรกิจนะ หลายพันล้านนะแล้วกับเจ้าของก็ป่วย เป็นอัมพาตแล้วยังบ่ยอมปล่อยเรื่องทางโลกนะแทนที่จะบอกโอ้ไกลความตายแล้วนะ นิมนต์พระมาสวดนิมนต์พระมาเทศน์มาสอนให้ฟังจะได้มีพลังบุญได้ถวายท่านนี่ยังดีนะอันนี้ นอนเจ้าของก็นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยแล้วยังไปสั่งลูกหลานสั่งเลขาว่า อ้าวธุรกิจหุ้นเฮาตกบ่ราคาเท่าใดขาดทุนจากพันล้านได้กำไรจากพันล้านพุ่นน่ะ โอ้มันถึงขนาดนั้นนะคนบางคนเนี่ย กิเลสเนี่ยมันบ่ได้ยอมปล่อยว่าเอ้ย คุณแก่แล้ว คุณไปบ่ได้แล้ว ธรรมะเป็นที่พึ่งของคุณเนี่ยในภายภาคหน้าอยู่ตรงไหน ให้ดูตรงนั้นนะ นี่กิเลสมันถึงขนาดนั้นแหละมันบ่ยอมปล่อยนะ จะว่าครูบาก็เลยว่าเอ้าโยม มาดูมาพิจารณาดู นะว่าโยมเสียจังใดนะกับชีวิตที่เหลือของโยม ให้เลือกเอานะ เทศน์ให้ฟังเฉยๆบอกเฉยๆบอกกล่าวเฉยๆคนไหนปลงธรรมสังเวชนะ บ่ต้องมาวัดก็ได้ดอก เพียงแค่ปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่บ้านเนี่ย อ้าวดูตัวเอง นั่งภาวนาทำจิตให้มันสงบเนี่ยในโอวาทปาติโมกข์ พระองค์ก็ตรัสไว้อย่างชัดเจน สัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนัง การบ่ทำบาปการทำกุศลให้ถึงพร้อมการทำจิตให้ผ่องแผ้วผ่องใส ก็เฮ็ดติล่ะ อีหยังเป็นบาป อีหยังที่เรียกว่าบาป อีหยังคือกุศลคือความฉลาด นะ เมื่อพิจารณาเมื่อศึกษาดูตรงนี้ก็จะเห็น เห็นในสิ่งที่ นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้บอกได้กล่าวไว้ นี่ยิ่งญาติโยม มองเห็นรู้ความจริงนะ เมื่อเห็นเมื่อรู้ความจริงความสุขความเจริญมันก็จะยิ่งเกิดขึ้น ให้พิจารณาดูตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นแล้วให้พิจารณาดูเนาะ เอาละนะ อาตมาพูดมากก็เห็นว่า สมควรแก่เวลา จะได้ ยุติการ บรรยายธรรมะนะไว้แค่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะ
ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้น คือ